โอเคครับ วันนี้จัดไอดีสวยมาให้อีกแล้วนะครับ ก็ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,250 บาทนะครับ เป็นไอดีระบบ Android นะ ก็จัดไปเลยครับทอง 36 ล้าน แล้วก็เพชร 6,400 นะครับ โอ้โห แค่เพชรทองก็คุ้มแล้วตัวนี้ ใครมีงบนะครับ หานาเดียสุดโหดอยู่ ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์คุณแน่นอน และ มันไม่ได้มีแค่นาเดียนะ มันมีพระแต่งงานด้วยนะครับ คือแค่มี2ใบเนี้ยอยู่ใน ID เดียวกันก็คุ้มแล้วนะ จริงๆ เพราะว่าเติมเองไม่ได้ของขนาดนี้นะครับสำหรับราคานี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการ์ดตัวละครกัน ก็จะมีนาเดียนะครับ ยัดคุมเต่าไว้เยอะเลย มีพระสุทนแต่งงาน ชูชู เนวนาปุก โมโม อัสลันนะ มีคิริน แล้วก็รีมัส การ์ดก็ตามคลิปนะครับ มีประมาณนี้เลย เดี๋ยวเลื่อนให้ดูนะ ตอนนี้นาเดียกำลังมาแรงเลยนะครับ คือแบบ ขึ้นอันดับแบบล้มละลายได้โคตรโหดเลยนะ เรียกได้ว่า หลายคนก็มาถามหากันเยอะนะครับสำหรับนาเดียว่า มีรหัสนี้ไหม ตอนนี้หามาให้แล้วนะครับ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะ นี่การ์ดตัวละครอย่างเยอะ ตัวแรมีเพียบเลย โอเค ตามคลิปนะ ดูไม่ทันหยุดคลิปดูเอาได้ครับ อันนี้เป็นอัญมณี ก็พอมีให้อยู่ เดี๋ยวไปดูจี้เครื่องรางกัน สำหรับจี้นะครับ ก็มีเลดมอนเตอร์ ไม้มุดหลุม สมุดบัญชีแลกเปลี่ยน หมวกลา ถุงมือไดทัน ตุ๊กตาเนวนา หลุมดำมุดนะครับ แล้วก็ แกนหลุมดำ แปลนท้องฟ้านะครับ แล้วก็ <coughs> อะไรเนี่ย หมวกนินจาสีชมพูนะ โอเค จี้ก็จะมีประมาณนี้ ก็ถือว่าเป็นไอดีพร้อมเล่นนะ ก็คือ ลงหลีกเพชรก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมีการ์ดโหดอยู่2ใบเลยนะ นาเดียกับพระแต่งงานนะครับ จี้ก็พร้อมลุยอ่ะ อันนี้เป็น option นะ เดี๋ยวให้ดู เบิ้ล25ออกเกาะ แปลนท้องฟ้านะครับ จี้โหดหายาก จี้ที่จำเป็นด้วยนะ ต้องมีเลย ตัดนางฟ้า ออกเกาะนะ ตัดนางฟ้า หลุมดำแม่นยำนะครับเป็นออฟตัดนางฟ้า โอ้ไอดีนี้ตัดนางฟ้าเยอะนะ ตุ๊กตาเนวนานะออกเกาะ 85% ป้องกัน 50 ครับผม หมวกลา ป้องกัน อันนี้ป้องกัน 50 นะ ตัดนางฟ้า 70% นะครับ แล้วก็มีเรดมอนเตอร์ จี้ก็ประมาณนี้นะครับจี้ออฟตามคลิปเพชรทองเยอะฟูๆเลยนะใครที่ หาไอดีสวยๆอยู่ตัวนี้แนะนำ มีเพชรไปทำอีเวนต์ใหม่แน่นอน นี่ลูกเต๋าเยอะ ก็ใครจะซื้อนะครับลิงก์ใต้คลิปทัก Facebook เข้ามาได้เลยครับ